เอาละค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่อง Bai Identity กันอีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้เราจะทำคลิปที่หลายๆคน ก่อนหน้านั้นตั้งแต่น่าจะประมาณเดือนที่แล้ว ขอในคอมเมนต์กันมาว่า เฮ้ยพี่ครับพี่ครับรีวิว ไอ ดี หน่อยได้ไหมครับ อ่ะ ซึ่งวันนี้จะมาทำการรีวิว ไอ ดี ให้ดูนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เราจะไปดูกันที่ชีวิตคฤหาสน์กันก่อนเนาะ โอเค ซึ่งชีวิตคฤหาสน์นั้นก็อยู่มาวันที่เริ่มเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนห้า สองพันยี่สิบ เมื่อสองปีที่แล้วเนาะ เดือนห้า ยังไม่ถึงสองปี ซึ่งเล่นมาแล้ว หกร้อยสี่สิบเจ็ด วัน ลาดตระเวนไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ชั่วโมง เฉลี่ยเล่นวันละสองชั่วโมง เอ๊ะ จริงเหรอ วันละสองชั่วโมงจริงเหรอ เออ ก็น่าจะแหละ เออ เช็คอินสะสมถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า วัน เออ ก็เยอะอยู่นะ อะไรวะเนี่ย พี่ชายนักสืบ IDENTITY V ที่แสนรัก เออ ช่างมันไป และเซอร์ที่เล่นบ่อยที่สุดก็คือนักปรุงน้ำหอม เล่นไปแล้ว สี่ร้อยสี่สิบ แมตช์ และผู้ล่าที่เล่นบ่อยที่สุดก็คือมาดามเรสนั่นเองเล่นไปแล้ว หกร้อยสามสิบสาม แมตช์ เออ มัน มัน มันก็น่าเล่นจริงๆแหละ ส่วนโหมดแมตช์ที่คุณชอบเข้าร่วมที่สุด เข้าร่วมมาแล้วทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง แมตช์ อืม โดน โดน report ไปไม่รู้กี่ตา <laughs> แล้วตอนนี้ rank ก็อยู่ที่แบบกวาง ไอ วี และส่วน rank hunter ก็เป็น <laughs> มันติคอร์ วี เนาะ ไม่มีดาวเลย ส่วน rank หมากรุกนั้นก็ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่น ซีซั่นสิบสี่ จะทำได้ดีมาก คือซีซั่นสิบสี่เนี่ยขอบอกไว้ก่อนว่ามาไม่ทัน น่าจะเป็นของ ไอ ดี ของเจ้าของ ไอ ดี เก่าเขาเล่น อันนี้คือซื้อต่อมา เคลียร์ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ ว่าซื้อต่อเข้ามา และส่วนสำหรับมาดามเลส มีคะแนนความรู้ตัวละคร สี่พันสามสิบ คะแนน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนละ เพราะตอนเนี้ย ถ้ารีซีซั่นอีกรอบนึงก็คงจะเป็นของเกอิชามาแทน เพราะเกอิชาเนี่ยสูงกว่าแมรี่แล้ว และแบ็คแจ็คเคยทำคะแนนสูงสุด ห้าสิบหก คะแนน โอเค ก็เยอะละมั้ง ภายในอาชีพคฤหาสน์ของคุณมีแมตช์การแข่งขันที่จบลงทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครั้ง ได้รับการกดไลค์จากเพื่อนร่วมทีมทุกการต่อสู้ หนึ่งร้อย แมตช์ มี สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ แมตช์ เรียก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ละเนาะ เออ ไม่ต้องมาจุดศูนย์หรอกงง ได้รับการกดไลค์จากเพื่อนร่วมทีมสู้ๆนะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยอะเกมที่น่าสนุกชะมัด คุณร่วมทีมมาแล้วทั้งหมด สองพันห้าร้อยสาม ครั้ง โดยในนั้นมีผู้เล่น เออ คนนี้ฉันไม่รู้จักอะ น่าจะเป็นเพื่อนของเจ้าของ ไอ ดี เก่านะ อันนี้ฉันไม่รู้จักจริงๆ แล้วก็ตามนี้เลย มีความคิดเห็นนี่อะไรอ่ะ แชทกับคนอื่นนี่ฉันไม่ค่อยได้ทำ ซึ่ง เจ็ดจุดห้า ประโยคต่อเดือน เจ็ดจุดห้า ประโยคต่อเดือนนี่นานๆที และตอนนี้มีรูปรวมกันทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รูป และกรอบรูปอีก สี่สิบสอง อัน เออ ก็ <coughs> ก็เยอะอยู่ ให้เด็กติดคออีฮะ ไม่เคยมีประสบการณ์ ใช่ค่ะ ไม่เคยให้คนอื่นสมความปรารถนาเลย ตอนเนี้ยขอสนองปรารถนาตัวเองให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งไปสนองความปรารถนาคนอื่น คือ คือฉันอ่านแล้วแบบว่า คุณไม่ ไม่เคยทำให้ใครสมความปรารถนาเลย ถูกต้อง ไม่เคย คุณยังไม่เคยทำให้สมความปรารถนาเลย ลองคิดดูสิว่ามีของขวัญอะไรที่อยากได้ไหม ก็ทำไปแล้วนะ ก็ซื้อไปแล้วนี่ โอ้ แต่ฉันน่าจะยังไม่ได้ซื้อด้วยเองอ่ะ ฉันให้ร้านส่งมาตลอดเลย เพราะร้านส่งมันถูกกว่าไง มันก็ต้องถูกกว่าแหละเนาะ ยุคนี้มันหาอะไรแพงๆไม่ค่อยได้ และชุดเสน่ห์รันจวน เป็นชุดที่ใส่บ่อยที่สุดในแมตช์ คุณชอบมันมากเหรอ เปล่าค่ะ มันดู มัน มันมีชุดเดียว <laughs> มันมีชุดเดียวให้ใส่ไง เข้าใจปะ แล้วเพลงไล่ล่าก็ เออ ช่างมันเถอะ อ่านไม่ออก คุณเป็นเด็กดีที่รักครอบครัวมาก คะแนนของห้องของคุณสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน คุณได้ซื้อห้องของคุณทั้งหมด สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เสียงสะท้อน โอเค อ่ะ และนี่ก็คือป้ายความสำเร็จทั้งหมดที่มี อืม โอเค ถือว่าก็เยอะอยู่ แต่ก็ไม่ขนาดนั้น อ่ะ งั้นเราไปดูที่ตัวละครกันเลยดีกว่า คือมันอาจจะมีบางตัวที่มี skin หรือถ้าแบบว่า อุ้ย พี่ครับ รวมออกมาแล้วมันไม่ใช่ skin เท่าที่หน้าปกพี่อ่ะ มันหายไปไหนอ่ะ ไม่มีตัวละคร โอเค ไม่มีตัวละคร อ่ะ เรามาดูของตัวแรกกันดีกว่า ลัคกี้กาย ลัคกี้กายไม่มี skin ค่ะ ลัคกี้กายมี skin แค่นี้ก็คือ วันตัดสินชัยชนะนั่นเอง คนตัดที่ตัดกันหน้าเหลือกอ่ะ อ่า แล้วส่วนหมอก็มีหนึ่ง skin ม่วงก็คือ skin วันวันหรือที่ฉันเรียกในแมตช์ปกติว่าวันวันนั่นเอง กวนตีนชิบหาย แล้วของทนาย อีเด อี อีเหี้ย ที่หลอกเพื่อนให้ <laughs> ช่างมันเถอะ ไป ข้ามไป แล้วของโจรก็มี skin แค่อันเดียว อ่ะ ไปต่อไปของเอมม่า ซึ่งของเอมม่านั้น เจ้าของแมตช์ เอ้ย ไม่ใช่เจ้าของแมตช์ <laughs> เจ้าของ ไอ ดี เก่าเขาซื้อไว้หมดเลย ส่วนทาง ส่วนเอมม่าทางเดินตะกละนี่ฉันเป็นคนเดิน เดินคือตอนนั้นเท่าไหร่นะ สองร้อยกว่ามั้งตอนได้ ไอ ดี มา ก็ <laughs> กว่าก็เกือบจะไม่ทันอะจริงๆ อ่ะ แล้วของเก๋ก็มีหนึ่ง skin ม่วงก็คือเคราะห์หามยาม เคราะห์หามยามร้ายเหรอ โอเค คือชื่อมันก็ยาวอ่ะเนาะ แล้วทำให้เราแบบอ่านยากๆ อ่ะ เราไปก็เป็นของโคออมีหนึ่ง skin ม่วงเหมือนกัน ก็คือระลึกนั่นเอง เป็นทีมงานแปลไทยที่ดีมากๆเลยค่ะ อ่ะ skin ของตัวต่อไปนั่นคือน้องคาวนั่นเอง น้องคาวที่เคยเป็น main หลักฉันประมาณหนึ่งชาติที่แล้วได้ อืม แล้วก็เป็น skin แฮมเล็ต skin อะไรว่า ดาวจรัสฟ้า เออ ตอนคลิปแมรี่ก็พูดผิด อ่ะ แล้ว skin ของรันจวนก็มีหนึ่ง skin เหมือนกัน อือหือ หาตัวหลาย skin ของเซอร์ไม่ค่อยได้หรอก เป็น skin เสน่ห์รันจวนที่ติด top ว่าเอาไปเล่นบ่อยที่สุดนั่นเอง แล้วก็น้องเอ็ดก้าซึ่งไม่มี skin อะไรเลยค่ะ โล่ง ไป ต่อไปก็เป็นแดนเซอร์นั่นเอง มี skin ทางด้านของ ซี โอ เอ บุปผาปีศาจกับยูสกิ อ่ะ อ่ะ cutscene ผมอะไรลูก เออ นั่งคอเข้ามา ด้วยความสวย วิตายหน้ากากโผล่ออกมา The Mask Singer <laughs> ไป ข้ามไร้สาระแล้วเรา ไปไปไปข้ามเถอะ อ่ะ แล้วก็น้องแมคคานิกนั่นเอง อ่ะ ดอกไม้ที่ไม่มีวันโรยรานะคะ เหมือน เออ ตามเดิมค่ะ เจ้าของเก่าซื้อไว้อีกแล้วค่ะ แล้วก็อีลีสวิมอันนี้ ขอบ่นหน่อย เจ้าของไอดีเก่านั้นเป็นคนดีไม่ว่าเลยค่ะ แถมมาให้ <laughs> เจ็ดลูกการันตีลูกแก้วซีซั่นเก่า สุดยอด อ่ะ ไป ตัวต่อไป เป็นน้องเร skin collab The Promised Neverland เนาะ น่าจะมี skin เดียวไหม skin เดียวมาที่ collab ไม่สิมีกิลด้าด้วย เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ skin ของนักสำรวจนั้นไม่มีเลย อ่ะ ข้ามไปคนต่อไป เป็นทางด้านของแม่มดสาว มี skin ที่ใช้สเปกตรัมห้าร้อยแรก แล้วก็ skin ผู้ชี้แนะกับผู้ไร้เสียงนั่นเอง อือหือ ชื่อ skin คือได้ อ่ะ แล้วต่อไปก็คนขายของเล่น มีตัวละคร มีไอ้นี่ด้วยอะไรอ่ะ skin ของซีซั่นนี้ ซีซั่นล่าสุด ที่มีคุณย่าแมรี่สามสิบหกลูกกูสเกลือ <laughs> เราไม่ได้มาก ไปไปไม่เถอะ อ่ะ แล้วคนต่อไปก็เป็นนาอีฟทหารรับจ้างนั่นเอง อ่ะ เป็น skin กระจ่างนั่นเอง skin คู่กับโคอเมื่อกี้เนาะ เออ ไป เผื่อจะไปไวหน่อยเนาะ ถึง skin จะไม่เยอะแต่ก็ไปไวหน่อยเถอะ แล้วก็เป็น skin ของกีตะซึ่งไม่มีเลย ไม่มีเครื่องประดับด้วย ไม่มีอะไรสักอย่าง อ่ะ เราไปของน้องไมอายนั่นเอง มี skin ม่วงอันเดียวนะฮะ แล้วก็มี skin เอ่อ อะไรนะ นาย นายคณะละคร นายน้อยคณะละคร เออ โอเค เกือบพูดผิดซะละ แล้วคนต่อไปก็เป็นบุรุษไปรษณีย์นั่นเอง มีบุรุษไปรษณีย์มีสาม skin เลยนะ แต่เป็น <laughs> มี skin ไปกูก็ไม่ได้เล่น เข้าใจปะคือแบบมี skin เยอะนะ แต่ไม่ได้เล่น เนี่ย อ่ะเจ้าชาย อ่ะเดินออกมา เฮ้ยเจ้านายเออ อ่ะไขไขถูๆขัดขัดๆ แล้วก็ลุกขึ้นมา อ่ะไขลานนิดๆ แล้วก็ลุกขึ้นมา ฟื้นแล้วเจ้านาย อ่ะแล้วก็วิ่งไป โอเค ได้อยู่ แล้วก็ skin ซี โอ เอ ที่เขาแจกฟรีเนาะ skin แจกฟรีใครจะไม่ชอบจริงมะ โอเค งั้นล่ะ งั้นไปดูที่ออฟฟิศ ออฟฟิศไม่มีเนาะ ออฟฟิศช่างมัน ออฟฟิศจะไม่มี skin อะไรกับนางเลย อ่า แล้วเป็นทางด้านของยมบาลค่ะ ยมบาล มาทางด้านของ hunter บ้างเนาะ เออ ยมบาลมีหนึ่ง skin นั่นก็คือกษัตริย์อาเธอร์นั่นเอง ซึ่ง อืม ตามนั้นแหละค่ะ มี skin เดียว แล้วก็ skin ย้อมแมวอีกสี่ skin อ่ะ ไปคนต่อไป เมลอง เมลอง แต่มี skin สูงที่สุด <laughs> มี skin ทองถึงสอง skin นั่นคือเจ้าสาวกาชิโรมุคุ แล้วก็ skin นกยุงม่วง อ่ะ ออกมา นกยุงเผือกนั่นเอง นกกระเรียนมงกุฎแดง โอ้โห เดฟนี่รักธรรมชาติเนาะ นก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 ทั้งนั้นเลย คนเล่นนี่จะแบบไม่มีแฟนกันละนกไง เข้าใจปะ อ่ะ ลาเซลมอน skin ดาวจรัสฟ้าของอีสีนั่นเอง และ skin ต่อมาก็เป็น skin หญิงคอฝน โอเค อ่ะ ออกมาค่ะ อืม อ่ะ ข้ามๆไป แล้วก็โจเซฟมีสอง skin ก็คือ คุณชายพลายแสงจันทร์ โจเซฟหมาจิ้งจอกนั่นเอง โจเซฟที่แบบว่าโดน โดนเพื่อนบอกว่าอุ้ย กูไม่ยุ่งกับเขาแล้ว กูจะเลิกกับเขาแล้ว แล้วก็กลายเป็นหมา นั่นเอง แล้ว แล้วก็อะไร ปีเตอร์ราตรี ปีเตอร์ราซีปะ ทอรออ่านเป็นซีป่าวะ อาคลิปอยู่ค่ะเธอ อ่ะ แล้วนี่ก็คือ อืม เป็น The Promise Neverland The Promised Neverland ซีซั่นสองที่มา collab อ่ะแล้วนี่ก็คือ main หลักค่ะ สงสัยแล้วสิ main หลักทำไม skin น้อยจัง <laughs> มาตอน skin มีน้อยค่ะ ซื้อคือซื้อต่อ ไอ ดี เขามาจะเอาอะไรมากอะคือแบบมาไม่ทัน season ไง คือมาตอนประมาณ season สิบ ซีซั่นเท่าไหร่นะ season สิบหกไหมเออ มาตอน season นั่นแหละ แล้วก็อ่ามี skin มาดามเบลล่า กระแสน้ำยามค่ำคืน อ่ะ cutscene โหลดช้าอีก เออ มาขึ้นมาบง แล้วก็ระบำสุดท้าย อีก skin หนึ่งของแมรี่ก็จะเป็นสกาเลตนั่นเอง รีวิวไปหมดแล้ว สี่ skin นี้นะฮะ อ่ะ แล้วก็ตัวละครต่อไปเป็นของน้องกาลาเทียนั่นเอง อ่ะ มาอย่างเนิบเนิบ skin มาเรีย โอเค ได้อยู่ แล้วก็มี skin ซี โอ เอ แถมมานิดๆ มี skin ซี โอ เอ นะ แต่ไม่มีนี่นาง อ่ะ แล้วก็เป็นอูฉาง อูฉาง skin เหมัน skin ทองของของเขานั่นเอง ของอูฉาง <laughs> แล้วก็เป็น skin ดาวจรัสฟ้าของอูฉาง อันนี้คือใช้บัตรม่วงแลกมางงมาก ไม่เก็บไว้ล่ะ คืออูฉางนี่ไม่ได้เล่นนะ แต่เสือกแลกมา ประหลาดใจกับตัวเอง อ่ะ แล้วก็น้องแอ็กซ์บอย มี skin ทองหนึ่ง skin และ skin ม่วงสอง skin นั่นเอง มี skin ทางเดินตะกละหนึ่ง skin สุ่มหนึ่ง แล้วก็ skin ซื้อหนึ่งเนาะ เออ skin ตรุษจีนเมื่อปีไหนก็ไม่รู้ ของน้องถุงนั่นเอง ไป เราไปคนต่อไปก็คือนักไวโอลิน นักไวโอลินนี่ไม่เล่น เล่นไม่เป็น แต่มีตัวละคร คือในใจมีคติอย่างหนึ่งคือ มีตัวละครต้องมี skin ม่วง เป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะ มีตัวละครที่มี skin ม่วงเว้ย อ่ะ เป็น skin เสียงเวทมนต์จุดๆ มีแล้ว โอเค ไป แล้วก็ Smiley Face เป็น skin ทางเดินตะกะของโจ๊กเกอร์นั่นเอง เป็นชื่อว่าฉากหลังต้นไม้ อือหือ บอกว่าบอกแล้วว่าเดฟมันรักธรรมชาติมากเลย เป็นคนที่อะไรก็สีเขียวมันก็ธรรมชาติไปหมด <laughs> อ่ะ ต่อไปเป็นของฝันร้ายก็มี skin ทองอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ skin ที่สุ่มได้ในซีซั่นนี้ skin ทองที่แจกฟรีแบบไม่มีความ rare อะไรทั้งสิ้น อ่ะ แล้วเป็นของเอ่ออะไรว่าโพไซดอนของปลาหมึกอสุรกายผู้กัดกินนั่นเอง แล้วก็ทางเดินตะกละต่างดาว อ่ะ เออชอบเสียงเปิดตัวนางดูอลังการดี อ่ะ ไปตัวต่อไป แล้วก็เป็นสาวกนั่นเอง มีอยู่ skin เดียวนั่นก็คือราชินีออสมานั่นเอง สวยมากแต่ฉันก็ไม่ค่อยเล่นอยู่ดี <laughs> จริงๆนะ คือเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยเขาเล่นเยอะมากแต่ฉันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย อ่ะ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะหนำใจกันแล้วอ่ะ นี่ ก็คือหน้าปก ไอ ดี มีที่สะสมอยู่ประมาณ สี่สิบสาม เนาะ มีเครื่องประดับอยู่ หก เครื่องประดับทอง หก เครื่องประดับ เอ สิบเก้า เนาะ โอเค แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงระดับ เอ สาม อัน ซึ่งอย่างนั้นก็มีเกอิชาด้วย โอเค งั้นเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้คลิปยาวมากแล้ว เดี๋ยวคนตัดน่าจะร้องไห้เอาก็คือกูเอง โอเค งั้นขอจบคลิปเท่านี้ค่ะ เจอกันในวันพฤหัสหน้า ขอบคุณมากค่ะ See you again goodbye จ้า